ยอด โอ้โห อ้าวพี่น้อง อ้าวเป็นไงล่ะพี่น้องเหยื่อปูนาครับ โอ้โห เป็นจังไง เบิ่งพี่น้องบรรยากาศครับผมสวรรค์บ้านนาครับ โอ้โห บรรยากาศเนาะ สุดยอดเลยครับผม ฝนตกมาแล้วรอบนึงครับ สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ไม่รู้ทำไม ถึงมองไม่เห็น โอ้โหสุดยอดครับผมมาตรฐาน พอดีไปยกรอบมาครับผมพี่น้อง ผมว่าสิล่องปู กับปูจะว่าถือแค่ตัวเราครับ สิเอามาใส่หมองนี้ล่อปลาขึ้นครับ เสียบไปตรงนี้ครับ กระดองแตกก็บ่ได้ครับตาย ยะ ไอ้จ้ะ บ่ทะลุ ไอ้จ้าบ่ทะลุเลยครับ เออ มันได้ยังซี่ เออ เดี๋ยวจะคันค่อยว่ากันนะพี่น้อง หนึ่งคันแล้ว อยู่ในรอบสอง โอ้ นี่ตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้ปักไว้ละสี่ ห้า หก ในรอบเจ็ด เจ็ดคัน อึ๊บ เออ ได้แล้ว ใส่ไปปึ๊บ ปูตัวใหญ่ไปสิคือบ่นอพี่น้อง บ่เคยใส่เหยื่อปูหลายมื้อแล้วครับ มันต้องแหวกออกครับ นี่ นี่ครับ แต่มารอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยลงไปลึกๆ เขาว่า ให้เขามีแบบที่ตรงที่ไต่ หนึ่งคันแล้วครับ ดินดี ดินดี ไปพี่น้อง ไปใส่มือแล้วครับ บ่อนบ่แพงเลย ตัวนี้จอมปลวกออกแล้วมันสิหลอดบ่เนาะ ยังดิ้นอยู่เด้อ โอ้ เหยื่อปูครับ ไปพี่น้อง อ้าว เป็นไงล่ะพี่น้อง เหยื่อปูนาครับ โอ้โห เป็นจังไหน เป็นจังไหน หานบอ เออ หนึ่งตัวครับ ยอด อ้าว พี่น้อง โอ้โห ลีลาไปเลยครับผม เบ็ดมันบ่ค่อยดีตรงมือนี่ เดี๋ยวมันหลุดดีครับ มันหมานพี่น้องเอ้ย ตัวที่สองครับผม เหยื่อกระปู มาตรฐานครับ ไอ้ยะ คันนี้จมบุบครับ โอ้โหหมาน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 โอ้โหยอด เอาอีกแล้วโอ้ยถือจนเบ็ดขาดไปพี่น้องมัดเบ็ดบดีครับหลุดเบิ้งครับโอ้ยงานขาวไปครับพี่น้องขั้นต่อไปครับเหยื่อกับปูสมมติแล้วพี่น้องเดี๋ยวว่าน้องที่หาจับเขียดใส่ไว้ใส่เบ็ดปลาครับโอ้ฝนตกครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านเศร้าเมื่อยครับเบ็ดเจ็ดขั้นถือเกือบทุกหลังครับผมจนกระปูมดครับว่าน้องก็จับเขียดใส่เกือบพอ20หลังครับผมได้กระปูเพิ่มขึ้นมาอีก2ตัวก็เลยใส่ขึ้นไว้แต่ยางหลุ่นเบิ่งเนาะครับเนาะเบ็ดปลาเหยื่อเขียดนี่ก็ค่อยล่อเบิ่งยามเช้าครับว่ามันสิมานบ่ขึ้นฟ้าขึ้นฝนไปสิครับผมพี่น้องโอ้เศร้าเมื่อยนะครับผมอยู่ดีแม่ครับผมพี่น้องทุกท่านบ้านน้องนอนจะตื่นก่อนจังพยายามครับเอาเหยื่อกับปูครับผมโอ้โหยอดโอ้โหใหญ่เอฟเอสโอ้โหขากลับบ้านครับพี่น้องโอ้โหโอ้มานี่ดีเนาะเหยื่อกระปูครับยอดยอดเบิ้งครับผมยามเราไปเรามาเหยื่อกระปู